โอ้โหลั่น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 เสียงหลานครับผม Honda City นางฟ้าปี 2012 1.5 V ปี 2012 ครับ งวดผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา เอาเบิ้งรถเบิ้งรถครับผม เบาะหนังทั้งคันพวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท ไม่แสนโลแอร์อย่างฉ่ำครับผม เม็ดโอเม็ดอาร์ตตะคงตะเข็บเดิมหมดครับผม หลังคาเคาะดูหน่อย เคาะดูหน่อย
หาหาเลขเดี๋ยว
ฮะ หาเลขหาเลขเคาะเบิ้งเมื่อนั่นไอ้วันหวยออกรีวิวรถ
<laughs> อ่า
ก่อนวันหวยออก
อ่า
แล้วซี่ทะเบียนให้ลูกค้าเบิง
อ่า
ผู้ใดซื้อตามคือสิถูกหวยเงินล้านเด้
อ่าเจ้าของซื้อมาป่ะเนี่ย
บ่ได้ซื้อ
<laughs>
ข่อยเศร้าหวยแล้วข่อยเศร้าหวยเบิ้งรอบคันเบิ้ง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 
เบิ้งอย่างเบิ้งจะหอย
ฮะ เบิ้งหวยโอ้ยเจ้าก็มักไป
<laughs>
นี่แหละซ่องข่อยปิวกับยอดเจ้านี่ละพี่เสียม หุ้มเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันครับผมรถสวยรถบางเดิมครับงามๆแจ่มๆแม็กครับ คู่โตมากครับเป็นแม็กซิ่ง จากเจ้าของเดิม
อ่าโอเคดูว่าคู่ตัวเองวันดา
คู่ไอ้จากเจ้าของเดิมคู่โตมาจากเจ้าของเดิม ดากเดิมท้ายเดิมครับบล็อกแม่แรงอุ้ยรถอีหยัง
ด่าคืองามแท้
งามเถอะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ สวยอ่ะ งาม
ด่าองต้อง
เมรถบ่เคยติดแก๊สสปอยเลอร์หลังชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันอีกโอ้โห งามจริงๆซิตี้นางฟ้าปี 2012 นะกันทรงกันสากแผ่นเพจอยู่ครบชัดเจนจัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายครับพี่น้องงวดผ่อน
อืม
6,000 ได้ซิตี้นางฟ้าไปครับนะมาดูห้องเครื่อง โอ้งามแห้ง เครื่องเดิมเดิมนิ่งครับ อ๋อ โอ้ได้นางฟ้าไปครอบครองอ่ะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนกับค่างวดเพียง 6,000 บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อรถกับเสี่ยยะวิธีการจองง่ายๆ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนมาเลยที่เหลือเสี่ยยะจัดให้อยากซื้ออยากขายรถยนต์มือสองเสี่ยยะรับจบครบทุกวงจรจะแลกจะเปลี่ยนจะ turn จะขายอ่ะมาจะรีไฟแนนซ์มาภาษีพรบประกอบประกันมาจัดให้หมดครับผมเอาแชร์ไปครับวัยรุ่นถูกใจก็แชร์ไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเงินล้านทุกคนครับผมแจ๋ว